เอ้ย อีจ่อยคว่ำแล้ว เอ้ย เอ้ย โอ้ย ขนเวลาจะคือเต้ากันหรอวะ <laughs> มันจะ เอ้ย คว่ำเลย มันเต็บเพบอยู่ให้เบิ่งเด้อ คนขี้ร้าย คนขี้ร้าย บ่จ่อย กินข้าวแล้วบ่ล่ะ บ่ได้ไห้บ่มื้อนี้นะ บ่ได้ไห้บ่ อีหล่าบ่ได้ไห้บ่ ฮะ บ่ได้ไห้บ่ บ่ได้ไห้บ่มื้อนี้นะ อีหลีบ่ บ่ได้ไห้ คนเก่งบ่ได้ไห้บ่ เอ้ย เอ้ย บ่ปากบ่เว้า เอ้ย <laughs> คนขี้ร้าย เฮ้ ฮะ คนขี้ร้าย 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 เอ้ย เอ้ย คนขี้ร้าย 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 จ้า เฮ้ย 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 กินข้าวแล้วบ่จ๊ะ กินข้าวแล้วบ่
ฮะ อาจีอยาก
ยัง
อีโพดเด้ อยากว่ามัน
เน่าแล้ว เอ้ย
อันนู้น
เอ้ย อย่าไปปิดได้